พี่เรนี่ อยู่ที่ไหนลูก
ตอนนี้
ถน นนานจิงเหรอ
ถนนนานจริง
อ๋อนานจิงนานจริงเปล่า
นานจริง
นานจิง
Rainnie Family.
เราอยู่ที่ถนนคนเดินนานจิงโรดนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า นั่ง sightseeing bus มาจาก yuyuan garden ใช่ไหม นั่ง sightseeing bus one day pass สามารถนั่งได้ถึงวันพรุ่งนี้บ่าย 2เพราะเราขึ้นมาตอนบ่าย 2
ทำไมฝั่งนี้เย็นกว่าฝั่ง
ฝั่งนี้ใกล้แม่น้ำ ก็เลยเย็นเจี๊ยบเลยเย็นเจี๊ยบกว่าฝั่งสวนเมื่อกี้ฝั่งสวนยังอุ่น พอมาฝั่งถนนนานจิงแล้วโอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยครับ มา one two มาเซี่ยงไฮ้แล้วไม่เหนื่อยเลยเหรอ
ใช่
ข้าวไม่กินน้ำไม่กินเที่ยวอย่างเดียวใช่ไหม
ใช
โอ้โหร้ายกาจ
่
นก มีนกด้วย กว้างใหญ่มากเลยครับ ถนนนานจิง มาแล้วนานจิงรถมาแล้วนี่
น้องอะไร
พี่เรนนี่ภูมิใจเสนอ
น้ำตกมาเลยค่ะทีนี้
นี่ครับ มีน้ำตกนานจิงมาแล้วครับ พี่เรนนี่นี่ภูมิใจเสนอมากเลยครับ
เออใช่ค่ะ
โอเคครับ มินิโซแลนด์
ไม่เอาไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอันเนี้ยแม่
จูดี้ก็มี
นี่ นี่
จูดี้
นี่ไง ตลก
โอ้หูยาว
ไม่มันเป็นผ้าพันคอ
ยาวจัด <laughs>
มันยาวอ่ะ เป็นซูโทเปียรากนี้ แล้วก็มี มิกกี้รากนี้
กูฟี่เหรอ
แล้วก็มีหมาตัวเนี้ยรากนี้
กูฟี่ slowly slowly
Slowly slowly slot
มาแวะซื้อลูกอมกระต่ายนะครับ เป็นของฝากที่ถูกที่สุด ใกล้ค่ำแล้วนะครับ ถนนนานจิงคนเริ่มคึกคัก ยังไม่ได้ลองหวยขูดนะครับ ตู้ข้างหน้าที่คนไปเสี่ยงโชคกันนั้นเป็นหวยขูด ใครอยากเสี่ยงโชคมาได้นะครับ เรนนี่ถ่ายรูปกับแมวเซ็กซี่เหรอ ใครเซ็กซี่กว่ากัน เดินจากถนนนานจิง ไปหอไข่มุกนะครับ เดี๋ยวแถวเดอะบัน6 โมง จะเปิดไฟ ทั้งหมด คนน่าจะมา รอ ดูหอไข่มุกเปิดไฟตอน6 โมง เดี๋ยวถึงเดอะบันแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ หอไข่มุกกระพริบแล้ว เดอะบันเปิดไฟแล้วนะครับ สว่างแล้ว ฝั่งเดอะบันเปิดไฟแล้วครับ คนเยอะมากนะครับ เดอะบันตอน เปิดไฟสว่าง อันนี้ฝั่งเดอะบันนะครับ ทางนู้นจะเป็นฝั่งหอไข่มุก หมอกเยอะมากครับ จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มีรถขายน้ำราคาถูกนะครับ อยู่ตรง จุดถ่ายรูปหอไข่มุก ตรงนี้นะครับ น้ำเปล่าขวดละ10 บาท โค้ก 500 ml ขวดละ25 บาท ถูกมาก
ทำแต่วันนี้
ถ้าเทียบกับถนนนานจิน
แม่คะปิดอันนี้ให้หน่อย
เมื่อกี้ไปถนนนานจิงเจอน้ำเปล่าขวดละ45 บาท ตอนนี้เราอยู่ ฝั่งเดอะบันนะครับ เรากำลังจะไปหอไข่มุก เมื่อเช้าเราซื้อ One Day Pass เป็น City Sightseeing Bus นะครับ เรามาถึงฝั่งหอไข่มุกแล้วนะครับ เมื่อกี้นั่ง Sightseeing Bus มาแต่ว่ามาไม่ถึงต้องรอ 40 นาทีเพื่อต่อบัส มันก็จะดึกเกินไป ตอนนี้มัน2 ทุ่มแล้ว เราก็เลยเรียกดิดิมานะครับ ได้มาเห็นหอไข่มุกแบบ ระยะประชิด ดิสนีย์ช็อปไปกันเลย ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะส่งคุณแม่เข้าไปซื้อของ เดี๋ยวคุณพ่อจะต้องเข็นน้อง ให้นอนหลับ รอข้างนอก